สวัสดีแฮปปี้ครับทุกคน วันนี้เราจะมาเปิดของกัน อะไรนะ
ระวังแตกไปนะ
ระวังแตกด้วย โอเค เดี๋ยวเรามาดูรอบข้างนอกกันนะครับ แอบมีรอยนิดนึงนะตรงนี้ <laughs> ห้ามโยน โอเค
ได้
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในเป็นอะไรนะครับ มีขนส่ง มีรอยนิดนึงนี่มาแล้ว
นี่เป็น
เป็นอะไรนะ ชึบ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 เป็นทุยมีรอยตรงนี้นะเนี่ย
มีบุบนิดนึง อืมเดี๋ยวดูสิ
อันนี้มีรอยตรงนี้นะครับ นี่มีรอยนะ
ดูสิดูสิ
<laughs>
ดูสิยังไงยังไงยังไงสิชิ้นที่หนึ่ง
แต่ก็ถือว่าแพ็คมา
โอเค
ดีนะครับ จึ้มเป็นโซลาร์เซลล์นะครับผม
ใช่แล้วค่ะอันนี้ดีมากเลยนะ
ใช่
สามารถแบบว่าติดไว้ให้ความสว่าง
เนาะ
สบายๆเออ
อืม
แบบอัตโนมัติด้วยนะ
แสงอาทิตย์ ใช่ อันนี้เป็น Spotlight นะครับผม เป็นแบบ Spotlight
อืม
อืม
ดูซิ Spotlight เออก็ดีแบบนี้ก็ดีแบบนี้แสง
ชึบ
แพ็คมาดีอยู่นะ
แพ็คมาดีมาก จะถึงนะ จะถึง
เออ
นี
กลับ่มาที่
ตรงนี้มีบุบนิดนึงนะครับ
บุบนิดนึง
นี่เป็นรอยตรงนี้นะ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างใน ขออย่าให้เป็นอะไรเลยนะครับ
น่าจะโอเคนะ
โอ้เขาโดนจากทางด้านหลัง นี
อืมตรงไป่เลย
ชิ้นแรกเป็น
มีโม
รีโมทนะครับผม อยู่ในสภาพที่ดีนะครับ
ถัดมาถัดมา
ตึง
อ่า โอเค
โอ้ เฮ้ย ทำไมรู้สึกว่าใหญ่กว่าเดิม
ใหญ่เออ รู้สึกว่าใหญ่มากเลย ไหนดูด้านหลังสิ
ด้านหลังด้านหลัง
รอยอ้าโอเค ไม่เป็นอะไร
ด้านหลังเมื่อกี้ที่มีรอยบุบตรงกล่องตรงนี้นะครับ
ยังปลอดภัยอยู่
ไม่เป็นไร เออ เดี๋ยวออกมาดู
เนี่ยรู้สึกใหญ่ๆนะ
เออ ทำไมรู้สึกว่าใหญ่กว่าอันที่แล้วเออ
ใหญ่ขึ้นนะอืม
เอ๊ะ
แต่ก็ดีเออ
นี่ครับผม โหใหญ่มาก
ใหญ่มาก
โอเค
โอ้ใหญ่มากอ่ะ
ใหญ่มากครับดู อันนี้เป็นโซลาร์เซลล์แบบ Spotlight นะครับผม นี่
ในกล่องมีอะไรบ้าง
solar light นะครับผม นี่ แล้วก็ข้างในกล่อง เดี๋ยวเรามาดูกัน
อืม อืม มีคู่มือเหรอ
มีคู่มือนะครับ
คู่มือการใช
การใช้งานเป็นภาษาจีน
้ แต่ก็มีเป็นรูปภาพไง
นี่ละ ใช่
อืม
ใช้งานได้ เจ้า มีรีโมท มีถ่านให้ด้วยนะครับเสร็จเรียบร้อยเลย
มีฐานให้ แล้วก็อะไรนะน็อตหรอ
มีน็อตสำหรับยึดติด
อืม
ก็เรียบร้อยเหมือนกัน
อืม
นี่ โอเค เดี๋ยวเรามาดูแผง
ชิ้นต่อไป แข็งน่าจะโอเคนะ
แผงอยู่ข้างใน
อืม
ร้านนี้แพ็คมาดีนะครับ
แพ็คดี
ใช่
พร้อมไอ้กันกระแทกให้ดีเลย
นี่คือกันกระแทกเขาแบบ บับเบิ้ลนี่ให้มาแบบ เต็มมากอ่ะ อุ้ยทำไมรู้สึกว่าแผงใหญ่จัง
ใหญ่ ก็น่าจะใหญ่ให้มันแบบพอดีกับ
เออ
นั่น
โห
รู้รู้รู้
ทำไมรู้สึกว่าแผงใหญ่อ่ะ โอ้โห
ค่อยๆเปิดนะ
อันนี้คือ แผงนะครับ ตัวกล่องก็ ถือว่าโอเค
ดูข้างในสิ อ่าโอเค
โหแผงใหญ่มากอ่ะ
เออเนาะมากอ่ะ เดี๋ยวเราก่อน
นี่ครับ
เออโอเคมันจะเป็นแบบนี้เป็นแผงที่รับรับไอ้พลังงานไฟฟ้าใช่ปะ
อันนี้คือแผง ใช่แสงอาทิตย์
แสงอาทิตย์เออ
แล้วก็แปลงเป็นพลังงานไฟฟ้า ข้างหลังโอเคนะ
ใช่ไหม
แล้วก็อันนี้เป็น สายต่อ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองดูว่า
ปลื้มไหมปลื้มไหม
อ่า
ตึงตึงตึง
ว่าไฟจะติดหรือเปล่า
อ่า
นี่
รีโมทรีโมทมี
รีโมท
มีถ่านหรือยัง ต้องใส่ถ่านอีก
ให้ดู อ่ะเห็นไหมพอแผงปุ๊บไฟก็จะติดเลย จะมีแบบนี่
อ่าใช่ใช่
นะครับตรงนี้
อันนี้แปลว่าแบบเขา
เริ่มชาร์จแล้ว
เริ่มชาร์จ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าไฟโอเคหรือเปล่า อันนี้เขามีถ่านมาให้ด้วยนะครับ
อืมสบายเลยไม่ต้องแบบไม่ต้อง
เนาะ
ไม่ต้องกังวล
ไม่ต้องไปซื้อถ่านเลย อันนี้คือเขามีถ่านมาให้เสร็จ ใส่รีโมทครับ จบแจ๊บมาลองดูครับ
อืม ลองดูสิ
เดี๋ยวมันอาจจะสว่างปื๊ดเลยนะครับถ้ามันโอเคใช้งานได้นะ
อืม
โอเค let's go โอ
โอ้สว่าง
้ สว่างมาก นี่ผม
เออสว่างมากสว่างมากเราเลือกเป็นสีนี้นะสีขาว
ใช่ครับ โอ้ อันนี้ก็นับตัวเซลล์แล้วก็ ก็ครบนะครับ สว่างเหมือนกันหมด ปิดก่อนนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นการ
โซ
แกะกล่อง
เรียกอะไร
เขาเรียกอะไรนะ โซลาร์เซลล์ที่เป็นแบบ Spotlight นะครับผม
ปอดเซลล์อะ
<laughs> อันนี้มันก็ดีนะครับ ตอนแบบบังเอิญ ถ้าเกิดว่าเราแบบมันก็จะติดอัตโนมัติให้ด้วยนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะมันก็ชาร์จจากแสงอาทิตย์อืม
ใช่ ชาร์จจากแสงอาทิตย์ แล้วก็เวลาแสงอาทิตย์หมด เขาก็จะติดให้เอง
อัตโนมัติ
อัตโนมัติ แต่จริงๆ ก็สามารถแบบตั้งเวลาได้ สาม ชั่วโมง ห้า ชั่วโมง แปด ชั่วโมง
อืม
หรือว่าเป็นระบบออโต้ด้วย
ดีตรงเนี้ย อืม
แล้วก็สำหรับบางครั้งที่แบบว่าไฟดับ บ้านที่มีโซลาร์เซลล์ก็จะยังติดอยู่
ใช่
หรือว่าถ้าเกิดว่าในพื้นที่ไหนอาจจะมีการดับไฟ
อืม
นะครับ ถ้าเรามีโซลาร์เซลล์ไม่ว่าจะเป็น Spotlight หรือว่าเป็นโคมไฟดวงไฟอื่นๆเนี่ยก็จะทำให้บ้านสว่างได้นะครับ แล้วก็จ่ายเงินครั้งหนึ่งก็สามารถใช้ได้ค่อนข้างนาน สำหรับที่เราซื้อมาก็เป็นปี แล้วก็บางอันก็หลายปีนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เป็นเกี่ยวกับ โซลาร์เซลล์นะครับผม ถ้าตอนนี้ก็ในช่วงแบบหน้าฝนเนาะ
อืม
บางทีอาจจะมีเหตุการณ์
ความจำเป็น
ความจำเป็นที่อาจจะเขาต้องตัดไฟหรือว่าอะไรพวกนี้ แนะนำให้ติดบ้านไว้นะครับ ราคาที่ผมซื้อมาเนี่ยประมาณ ห้าร้อยบาท
อืม
ราคาก็ดีนะครับผม
มีติดบ้านไว้ก็จะอุ่นใจนะ
ใช่ มีติดบ้านไว้นี่คืออุ่นใจเลยนะครับผมตอนนี้ โอเคครับ ยังไงถ้าเกิดว่าใครชอบเดี๋ยวลองไป หาซื้อ มาติดบ้านกันนะครับ นี่ตรงนี้เขาก็จะมีที่ ห้อยอย่างนี้ให้ด้วย
เย่เย่เย่
โอเคครับ สวัสดีแฮปปี้ครับทุกคน สวัสดีครับ